เอออีฉันมีความพยายามมากในการกินก๋วยเตี๋ยวไก่ชาติหน้าที่หัวลำโพงนะ ตอนนี้เรานั่งรถไฟมาถึงแล้วนะครับ สิบโมงสิบหกนะครับ ไม่รู้นางจะขายหรือเปล่านะ แต่ว่าเราก็บุกมากินนะครับ เพราะว่าอยากกินนะครับ กับก๋วยเตี๋ยวไก่ชาติหน้าข้างหัวลำโพง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขายโว้ยทุกคน วันนี้นางขายนะจ๊ะสงสัยจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ มาถึง ตัวเรานี่แหละถูกเอง โอ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เลยงวดนี้ <laughs> ฮะ ตายแล้วฉันโชคดีจริงๆเลย <laughs> เอาบะหมี่พิเศษ กากหมูเยอะๆ วันนี้สั่งบะหมี่พิเศษนะครับ ไม่ได้กินเส้นนี้มานานแล้วฮะ วันนี้ เดี๋ยวอ่านที่นั่ง
ผักและมะระหยิบได้ตามใจชอบเลยนะครับ ที่เด็ดของร้านนี้ก็คือตรงนี้นี่แหละครับ ใครอยู่แถวหัวลำโพงรองเมืองพระรามสี่ขอให้มาชิมร้านนี้ดูนะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ห้าสิบ บาทพิเศษจุกๆเลยนะครับทุกคน ชามนี้ชามใหญ่พิเศษ ห้าสิบ บาท เครื่องจุกๆ แน่นๆ ไก่ที่เปื่อยกำลังดี และก็พริกที่เผ็ดมากๆ ใครอย่าใส่เยอะนะครับ ขอให้ลองก่อน มัน มันจะเผ็ดจริงๆ ส่วนความกลมกล่อมของอาหารก็คือรสชาติดีมาก น้ำซุปที่ไม่เค็ม หอมอร่อย เส้นที่เหนียวหนึบกำลังดี ผักนี่เราก็ใส่ไปให้หมดเลยนะ
ไปแล้วไหมคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs>
ใครอยากกินอาหารอร่อยอิ่มและถูกแบบนี้อย่าลืมตามมาชิมกันได้นะครับ